แรกเลยนะคะดิฉันเป็นมะเร็งเต้านม ก็ได้ไปหาหมอหมอตรวจหมอตรวจดูก็บอกว่าเป็นมะเร็ง บอกว่าเป็นมะเร็งระยะสี่ระยะสุดท้าย รักษาก็ไม่หาย จะให้คีโมฉีดฉีดไปก็ฉีดไปเนี่ยแต่ว่าไม่หายแต่ว่าตอนที่ป้านั่งรอหมอ คนข้างๆเขาคุยกัน บอกว่า เขามีเป็นอาหารเสริมนะคะ ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะดีขึ้น ป้าก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์เขาแต่ป้าก็ไม่ได้บอกเขาว่าป้าน่ะเป็นอะไร ก็ลูกก็โทรไป ก็ได้คุยกันเขาก็บอกว่าเขามีอาหารเสริมเอามาให้ที่โรงพยาบาลได้ตัวนี้มาก็เอามาทานพอเริ่มทานไป ทานมาได้สักเดือนหนึ่ง ดีขึ้นมากเลยคุณ ยอมรับเลยว่า มันมันทำให้มีกำลังใจ ป้าลุกขึ้นไปค้าขายได้อะคุณจากที่ว่านอนซมมา เป็นไข้แทบทุกวัน หลังจากทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเนี่ยป้ามีกำลังลุกขึ้นได้ ลุกขึ้นไปตลาดได้ไปซื้อกับข้าวมาทำข้าวแกงขายได้ ป้าก็คิดว่าชีวิตป้าคงจะไม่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 ตายตอนนี้อะ